JeruZalem ฉายในปี 2015 ในชื่อภาษาไทย เมืองปลุกปีศาจ ก็เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญ แนว found footage handycam และก็ spycam นะครับ พูดถึงเรื่องราวของความเชื่อดั้งเดิมของมนุษย์ที่มันเกี่ยวข้องกับปีศาจ ความดี ความชั่ว ในดินแดนอารยธรรมโบราณ ที่มันเกี่ยวข้องกับหลายศาสนาก็คือ มหานครเยรูซาเล็มครับ หนังก็เริ่มต้นด้วยจากภาพวิดีโอที่เกิดขึ้นในปี 1972 ก็มีนักบวช2รูปจากเยรูซาเล็มได้รับแจ้งให้ไปตรวจสอบภรรยาของชายคนหนึ่งนะฮะที่สามารถฟื้นกลับมาจากความตายที่ถูกฝังไปแล้วถึง3วันได้ครับ พวกเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ภรรยาของชายคนนั้นอย่างแน่นอน และแม้ว่านักบวช2รูปนั้นน่ะจะสามารถไล่ปีศาจและมีฝีมือฉมังแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถต่อสู้กับเจ้าปีศาจร้ายในร่างของหญิงสาวคนนั้นได้เลยครับ จากนั้นก็ตัดมาในปี 2016 กลุ่มเพื่อน 3 คนนะฮะนำโดยซาร่าพูแมนเดินทางไปมหานครเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอลท่องเที่ยวไปตามแหล่งอารยธรรมโบราณและได้รับฟังการบรรยายจากไกด์ว่า มหานครเยรูซาเล็มเนี่ยนะฮะเป็นเมืองในตะวันออกกลางตั้งอยู่บนที่ราบของภูเขายูดาห์ระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลเดดซีครับ มีประวัติศาสตร์มากกว่า 4,000 ปีก่อนคริสตกาลนุ่น เยรูซาเล็มได้กลายเป็นปราการแห่งความเชื่อที่สำคัญของศาสนายูดาห์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตกาลครับ เป็นศูนย์กลางการปกครองทางศาสนาของอาณาจักรยูดาห์อย่างแท้จริงเป็นเมืองที่เกี่ยวข้องกับอับราฮัมและเดวิดผู้เป็นปฐมศาสดาและเป็นปฐมบรรพบุรุษของชาวยิวและชาวอาหรับนะครับ ปัจจุบันนะฮะประเทศอิสราเอลและรัฐปาเลสไตน์เนี่ยต่างก็อ้างสิทธิเหนือเยรูซาเล็มว่าเป็นเมืองหลวงของตัวเองครับ เยรูซาเล็มนะฮะได้รับการขนานนามว่าเป็นมหานครศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาใน3กลุ่มของศาสนาอับราฮัมนะครับได้แก่ศาสนายิวหรือยูดาห์ศาสนาคริสต์และก็ศาสนาอิสลามครับ นอกจากที่3คนเนี่ยจะได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันแล้วนะครับพวกเขายังต้องเรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและความเชื่อของคนพื้นที่อีกด้วย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันลบมลทินนะฮะพวกเขาก็สนุกสนานไปพร้อมๆกับชาวเมืองรวมถึงนักท่องเที่ยวทุกคนโดยหารู้ไม่ว่าในคืนนั้นน่ะอาจจะเป็นคืนสุดท้ายแห่งความสุขของมนุษยชาติแล้วก็เป็นได้ครับ ต่อมาในคืนวันหนึ่งเพื่อนชายนักศึกษาโบราณคดีที่ซาร่าเนี่ยไปมีสัมพันธ์ด้วยได้ส่งคลิปวิดีโอการไล่ผีปราบปีศาจของนักบวช2รูปที่เกิดขึ้นในปี 1972 มาให้ชมครับชายคนนี้เชื่อว่าปีศาจจะกลับมาอีกครั้ง นั่นมันก็สร้างความไม่สบายใจให้กับกลุ่มเพื่อนทุกคนที่มาเที่ยวนะครับ และแล้ววันหนึ่งนะครับก็มีเหตุการณ์ก่อการไม่สงบขึ้นในเขตเมืองเก่าของเยรูซาเล็มครับเกิดความวุ่นวายไปทั่วเมืองทุกคนต้องอพยพออกจากเมืองโดยเร็วและระหว่างการอพยพนี้เองนะครับซาร่าและเพื่อนๆจะต้องพบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวนั่นคือปีศาจร้ายนับร้อยนับพันตนที่มันกลับมาตามคำเตือนของนักโบราณคดีและมันไล่สังหารผู้คนทุกคนในเมืองเลยครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชมเยรูซาเล็มเมืองปลุกปีศาจกันต่อได้เอาเองตามความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับ ในช่วง1ชั่วโมงแรกหนังเนี่ยดำเนินเรื่องอย่างช้ามากเลยนะครับเพราะมัวแต่นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในกรุงเยรูซาเล็มครับ เข้าใจว่าเป็นการปูพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับมหานครแห่งนี้ให้กับผู้ชมได้รับรู้ตามตัวละครด้วยนะครับ ซึ่งดูเหมือนก็เป็นเรื่องดีนะฮะแต่มันอาจจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่ชอบชมหนังผีเพราะมันช้าเกินไปครับ แต่พอจังหวะที่ผีออกมานะฮะเราก็แทบจะดูหนังเรื่องนี้ยากเลยครับเนื่องจากเป็นหนังที่เล่าเรื่องผ่านกล้องติดแว่นของตัวละครเอกนะฮะจึงมีภาพแบบสายไปสายมามองยากมากครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความตื่นเต้นความลุ้นระทึกสร้างความรู้สึกให้กับคนดูได้มีประสบการณ์ร่วมแบบใกล้ชิดกับตัวละครเสมือนเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองแหละนะครับ ซึ่งใครที่มีความคุ้นชินกับแนวภาพของ found footage แบบนี้รับรองว่าดูเรื่องนี้สบายเลยครับ ตามสเต็ปของหนังผีสยองขวัญโดยทั่วไปนะฮะก็ต้องมีคนที่ตื่นตระหนกไม่มีสติและก็มักจะทำอะไรโง่ๆอยู่เสมอนะครับ จะต้องมีคนที่ไม่เชื่อต่อคำเตือนของคนอื่นอยู่เสมอจะต้องมีคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจะต้องมีคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเสมอแบบน่ารำคาญครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้มีไอ้พวกนี้อยู่ครบเลยนะฮะและนั่นมันก็คือศูนย์รวมของความรำคาญใจในหนังที่คนดูเนี่ยต้องมาอึดอัดใจว่าไอ้พวกนี้บางคนเนี่ยทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้จุดที่จะหนีก็ไม่ควรหนีอะไรประมาณนี้แหละนะครับซึ่งมันน่ารำคาญใจตลอดแทบทั้งเรื่องเหมือนกันเลยนะครับ ผีในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ผีที่หายตัวได้ผีหน้าเละหรือผีที่สร้างจังหวะตกใจโผล่มาจากตรงนั้นทีตรงนั้นทีเหมือนหนังผีตุ้งแช่ทั่วไปนะครับ แต่จะเป็นผีในทำนองเดียวกับผีดิบซอมบี้ที่ไล่กัดไล่ทำร้ายมนุษย์นั่นแหละครับ ทั้งยังมีปีศาจนะฮะมีสัตว์นรกรวมอยู่ในหนังด้วยดังนั้นหนังเรื่องนี้มันจึงไม่ใช่หนังผีแนวน่ากลัวหลอนๆสยองขวัญนะครับแต่มันเป็นแนวที่ทำให้เราเนี่ยต้องรุ้นระทึกเอาใจช่วยตามรูปแบบฉบับของหนังผีแนวซอมบี้หรือ monster มากกว่านะฮะ ตัวละครเนี่ยหนีเอาตัวรอดจากผีแบบหัวซุกหัวซุนเลยทีเดียวครับ หนังได้นำเสนอการปะทะกันระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมกับวัฒนธรรมสมัยใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อความไม่เชื่อหรือความเชื่อดั้งเดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เหมือนกับว่าหนังเนี่ยพยายามจะบอกเราว่าต่อให้มนุษย์เนี่ยมีความรู้และความรู้ที่เจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไปมากเพียงใดแต่มนุษย์ก็ไม่อาจละทิ้งความเชื่อดั้งเดิมที่เป็นรากฐานของบรรพบุรุษที่ส่งตรงมาถึงเราในปัจจุบันได้เลยนะครับ หนังมีจุดอ่อนอยู่มากมายครับทั้งในแง่ของการสร้างความสมเหตุสมผลวิธีการดึงให้คนดูคล้อยตามซึ่งทั้งสองอย่างทำได้ไม่ดีนักนะครับในแง่ของความเป็นหนังสยองขวัญก็ยังทำได้ไม่น่ากลัวมิติของหนังนั้นก็แบนราบเรียบเกินไปครับ แต่ก็อย่างว่านะฮะธรรมชาติของหนังแนว found footage มันก็มีอะไรประมาณนี้แหละมันลงลึกไปกว่านี้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะส่วนตัวผมมองว่าแค่ดูกล้องดูภาพที่เขานำเสนอแค่นี้ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วครับ สิ่งที่ผมรู้สึกได้อีกก็คือนะฮะหนังต้องการจะสอนให้เราเนี่ยมีสติเวลาเจอเหตุการณ์ต่างๆที่ผิดปกติเราจะต้องรู้จักการตั้งสติให้ดีก่อนว่าควรทำอะไรต่อไปนะครับ ซึ่งพฤติกรรมของตัวละครในเรื่องนี้หลายคนน่ะล้วนแต่ขาดสติทั้งสิ้นพวกเขาจึงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์อะไรเอาไว้ได้เลยครับจนเกิดความวุ่นวายไปหมดนะฮะซอมบี้ออกมาตัวนึงมันกัดคนนึงแล้วมันก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ อีกทั้งยังสอนให้เราเนี่ยรู้จักตัดใจหรือรู้จักการปล่อยวางจากเรื่องราวในอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ครับรวมถึงการตัดใจจากบุคคลที่จากไปแล้วด้วยนะครับ และอีกข้อความหนึ่งที่หนังต้องการจะสื่อกับคนดูก็คือความรุนแรงสงครามการฆ่าที่เกิดขึ้นในมหานครเยรูซาเล็มที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณมาถึงปัจจุบันด้วยนะครับ นอกจากจะพูดถึงความสยองขวัญแล้วนะฮะยังมีประโยคเท่ๆอยู่หลายประโยคนะครับเช่น ประตูนรกมีอยู่3บานบานหนึ่งอยู่ในทะเลทรายบานหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรและอีกหนึ่งบานอยู่ในมหานครเยรูซาเล็ม สมัยนี้ผู้คนสวดมนต์กันด้วยความหวาดกลัวและการเกลียดชัง พวกเขามีพระเจ้าคนละองค์แต่มีปีศาจตนเดียวกัน และนั่นก็คือธีมทั้งหมดและเรื่องราวโดยรวมทั้งหมดของเยรูซาเล็มครับ และทำไมต้องเป็นมหานครเยรูซาเล็มนะครับ ดังนั้นนะฮะทางช่องของเราจึงขออนุญาตอธิบายพื้นฐานประวัติศาสตร์ความเป็นมาของมหานครแห่งนี้พอคร่าวๆเพื่อประกอบความเข้าใจในการดูหนังสักเล็กน้อยแหละนะครับ นับตั้งแต่ 1,900 ปีก่อนคริสตกาลนะครับชาวคานาอันกลุ่มชนชาวเซมิติกที่เป็นหนึ่งในชาวอาหรับโบราณเนี่ยนะฮะได้อพยพออกมาจากใจกลางของคาบสมุทรอาหรับแล้วก็เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณดินแดนปาเลสไตน์ซึ่งก็เป็นดินแดนในอารยธรรมเมโสโปเตเมียดั้งเดิมแหละนะครับ และก็ได้ร่วมกันสร้างเมืองต่างๆขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมืองเจริโคหรือเมืองเยรูซาเล็มครับ จากนั้นกษัตริย์โซโลมอนโอรสของกษัตริย์เดวิดก็ได้ปรับปรุงเมืองนี้และก็สร้างพระวิหารแห่งพระเจ้าสูงสุดแห่งศาสนายูดาห์ขึ้นมาครับ เยรูซาเล็มนะฮะก็เป็นเมืองที่มีการสู้รบเพื่อแย่งชิงดินแดนหลายครั้งนะครับเช่น ชาวบาบิโลเนียนได้เข้ายึดกรุงเยรูซาเล็มเข้าทำลายพระวิหารศักดิ์สิทธิ์และก็นำชาวยิวไปเป็นทาสในมหานครบาบิโลเนียนครับ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชจากมาซิโดเนียก็ได้เข้ามายึดครองเยรูซาเล็มและก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิกรีกนะครับ และจากนั้นนะฮะก็ถูกทำลายโดยจักรพรรดิติตุสแห่งโรมันและจักรพรรดิคอนสแตนตินที่1มหาราชก็เปลี่ยนกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองของชาวคริสต์ครับ ต่อมาก็ถูกชาวเปอร์เซียเข้ายึดครองกรุงเยรูซาเล็มและก็ทำลายวัดวาอารามต่างๆนะฮะ ต่อมาภายหลังอำนาจของชาวอาหรับก็เข้ามาแทนที่ในเมืองนี้และก็ครองเมืองอยู่ประมาณ500ปีเลยครับ ต่อมาเยรูซาเล็มเนี่ยก็ถูกยึดโดยพวกครูเสดอีกครั้งแล้วก็ได้กลายมาเป็นที่ตั้งของอาณาจักรลาตินครับ ก็นับว่าเป็นมหานครศักดิ์สิทธิ์ของชาวคริสต์ที่มักจะเดินทางมาแสวงบุญอยู่เสมอนะครับ จากนั้นนะฮะก็ได้กลายมาเป็นสมรภูมิในสงครามครูเสดที่รบกันระหว่างชาวคริสต์กับชาวอิสลามหลายต่อหลายครั้งนะครับมีระยะเวลาประมาณ150ปีนู่นนะฮะจนเมื่อในปี 1187 เยรูซาเล็มก็ถูกยึดโดยชาวมุสลิมภายใต้การนำของซาลาฮุดดินและต่อมาเมืองก็ตกอยู่ในเงื้อมือของชาวเติร์กครับและอยู่ภายใต้การปกครองของพวกเขาเนี่ยนะฮะระยะเวลาประมาณ400ปี จนมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ฝ่ายสัมพันธมิตรก็สามารถเข้ายึดกรุงเยรูซาเล็มได้และอยู่ภายใต้การปกครองของพวกอังกฤษนะครับ ปัจจุบันเยรูซาเล็มก็ยังเป็นประเด็นสำคัญในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ครับ นับตั้งแต่สิ้นสงครามโลกครั้งที่2นะฮะที่สหประชาชาติเนี่ยมอบดินแดนแห่งนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศอิสราเอลเป็นรัฐของชาวยิวซึ่งแต่งตั้งในปี 1947 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นดินแดนพิพาทที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทำให้เกิดการสู้รบแย่งชิงดินแดนระหว่างชาวยิวกับชาวอาหรับนับตั้งแต่ปี 1948 หลายต่อหลายครั้งเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ และด้วยความที่มีประวัติศาสตร์การสู้รบมาอย่างยาวนานมีการเสียชีวิตของบรรดาเหล่าทหารและผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนในดินแดนแห่งนี้จึงไม่แปลกอะไรเลยนะครับที่ทีมสร้างหนังเนี่ยได้ทำให้เมืองเยรูซาเล็มเนี่ยมีเหล่าบรรดาปีศาจและผีอยู่เต็มเมืองครับ และนี่ก็คือภาพสะท้อนที่ว่าเมื่อมีพระเจ้าก็ต้องมีปีศาจมีความดีก็ต้องมีความชั่วและการที่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็มีสถานะในการเป็นดินแดนต้องสาปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเยรูซาเล็มที่ฉายในปี 2015 หรือเมืองปลุกปีศาจที่เป็นหนังแนวสยองขวัญรับรู้ถึงความรุนแรงในการต่อสู้หรืออะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้เรียนรู้ถึงศิลปะวัฒนธรรมและความเชื่อดั้งเดิมทางศาสนาให้คนดูรู้ว่าแม้ว่าเราเนี่ยจะเจริญไปถึงเพียงไหนแล้วก็ตามแต่ก็ไม่อาจละทิ้งความเชื่อดั้งเดิมได้เลยนั่นเองแหละนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ JeruZalem เมืองปลุกปีศาจเอาไว้ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ